สวัสดีค่ะทุกๆคน paa myra ค่ะ Myra's channel ตอนนี้ ป้ากำลังออกมาหาอาหารเที่ยงทานกันค่ะ ตอนนี้ป้าไมร่ากำลังจะมาทานข้าวเที่ยงค่ะ จะไปทานอาหารอะไรนั้น เดี๋ยวตามไปดูนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ลุงจอนกับน้องไข่อุ่นไปยืนรอที่หน้าร้านแล้วค่ะ นี่ค่ะร้านที่เราจะมาก็คือ Fish House Oyster Bar ร้านนี้จะเน้นอาหารทะเลประเภทปลาค่ะ คือจะเป็นปลาจากทะเลน้ำลึก จากมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ เมนูก็จะคล้ายๆกับร้านซีฟู้ดนะคะ แต่ว่าตั้งชื่อว่าร้าน Fish House หรือร้านบ้านปลา อ้าว เห็นลุงจรกับน้องไข่อุ่นเดินลงมาจากบันได ลุงจรบอกว่าต้องรออีก 20 นาทีค่ะ ที่นั่งเต็มเลยตัดสินใจกลับ ไปหาทานแถวบ้านค่ะ
You a backseat driver.
You backseat driver. You backseat driver and I'm back and here driver. I'm not backseat driver.
Yeah, that's they call you a backseat driver.
I'm not.
Tell Grandpa how to drive. <laughs>
He big boss.
I go too fast.
He is big boss.
<laughs> He thinks he is anyway. <laughs> He's big boss.
น้องไก่อุ่นตอบว่า Grandpa บอกว่า you drive too fast Grandpa ก็เลยบอกว่า are you backseat driver <laughs> คือมีบอสน้อยควบคุมการขับอยู่ด้านหลังรถค่ะ แล้วเราก็มาที่ร้าน Osaka Japanese Steakhouse ค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเพื่อนบ้านกันค่ะ เข้าไปอุดหนุนร้านเรา เราก็มาอุดหนุนร้านเขา น้องไข่อุ่นไม่อยากมาทานด้วยค่ะ เขาบอกอยากกลับไปหาคุณแม่ก็เลยไปส่ง paa myra กับลุงจรเลยมาทานกัน2คนค่ะ นี่เป็นเมนูของร้าน โอซาก้า lunch menu จริงวันนี้จะไปทานร้านฟูจิค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเหมือนกัน ที่อยู่แถวๆกับร้าน Fish House นะคะ แต่ GPS หาร้านนั้นไม่เจอ พอจะกินที่ร้าน Fish House ก็ต้องรอที่นั่ง เลยเปลี่ยนใจมาร้านนี้ค่ะ มาถึงเขาก็เสิร์ฟข้าวต้มก่อนค่ะ อร่อยดีค่ะ paa myra ขออนุญาตปิดเสียงนะคะ เพราะเสียงในร้านดังมากเลยค่ะ เกี๊ยวซ่าเขาอร่อยดีนะคะ ก่อนอื่นขอดื่มน้ำก่อนค่ะ เดี๋ยวมาดูอะไรกัน <laughs> ทุกคนก็เห็นว่าคือถั่วแระญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ที่ paa myra เคยกิน จะแกะออกมาแล้วก็กินเม็ด ลุงจรบอกว่า อ้าว คนไทยเขากินอย่างนั้นกันเหรอ <laughs> ป้าเมร่าก็เลยเปลี่ยนวิธี มาเคี้ยวกิน <laughs> แล้วทำหน้าตาเฉย คิดว่าตัวเองกินถูกกินเป็นแล้ว <laughs> ลุงจรก็เลยมาสอนใหม่ ให้กินแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ <laughs> ตอนแรกมั่นใจมากว่าตัวเองกินถูกต้องแล้ว <laughs> แกะกิน แล้วก็มาเคี้ยว แล้วก็กินเม็ด แล้วค่อยเปลี่ยนมากินแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ มากินด้วยกันนะคะ ทุกๆคน เกี๊ยวซ่าร้านนี้ก็อร่อยดีค่ะ ทอดกรอบ paa myra ชอบแบบกรอบๆอย่างนี้ล่ะค่ะ อาหารที่สั่งมาแล้วค่ะ ทูน่าแซลมอน ซูชิ อูด้งกุ้งค่ะ แล้วก็ซีฟู้ดซุปของ paa myra ค่ะ ป้าเมร่าซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ ซีฟู้ดซุป เป็นอูด้งผัดกุ้งค่ะ สีจะจืดๆแต่ว่ารสชาติอร่อยดีค่ะ ซูชิแซลมอนค่ะ อันนี้ก็เป็นซูชิทูน่าห่อสาหร่ายค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ <laughs> ความจริงเรามาทานอาหารร้านนี้บ่อยมากเลยค่ะ คือเป็นพันธมิตรกัน เวลาที่เขาปิดร้าน เขาก็ชวนกันไปเป็นกลุ่มเลยค่ะ ไปทานอาหารไทย ไปทานส้มตำ <laughs> พนักงานของร้านนี้ส่วนมากเป็นคนเอเชียค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้อง เปลี่ยนจากกินตำบักหุ่งข้าวเหนียวไก่ย่าง มากินอาหารญี่ปุ่นนำกันจ้า <laughs> <laughs> มาดูบิลกันค่ะ ว่าวันนี้จ่ายไปเท่าไหร่ 37.50 เหรียญค่ะ รวมทิป นี่ก็เป็นราคาของร้านอาหารญี่ปุ่นในอเมริกาค่ะ แพงไหมคะ ทุกๆคนสำหรับคลิปนี้ paa myra ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิป สวัสดีค่ะ